การจัดการเรียนการสอนโดยให้ผู้เรียนนำตนเอง หมายถึงการให้โอกาสผู้เรียนวางแผนการเรียนรู้ด้วยตนเอง ซึ่งครอบคลุมการวินิจฉัยความต้องการการเรียนรู้ของตนเอง การตั้งเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ การเลือกวิธีการเรียนรู้ การแสวงหาแหล่งความรู้ การรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล รวมทั้งการประเมินตนเอง โดยครูอยู่ในฐานะกัลยาณมิตรทำหน้าที่กระตุ้นและให้คำปรึกษาผู้เรียนในการวินิจฉัยความต้องการ กำหนดวัตถุประสงค์ ออกแบบแผนการเรียนรู้ และการจัดเตรียมอุปกรณ์แหล่งข้อมูล รวมทั้งร่วมเรียนรู้ไปกับผู้เรียนและติดตามการประเมินผลของผู้เรียน การบูรณาการกระบวนการวิจัยกับการเรียนการสอน โดยวิธีจัดการเรียนรู้โดยผู้เรียนนำตนเอง จากนั้นใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ พี ดี ซี เอ ซึ่งขั้นตอนประกอบด้วยหนึ่งให้นักศึกษาเลือกผลิตภัณฑ์ในชุมชน ได้แก่น้ำผักจากอำเภอแจ้ห่ม ปลาร้าจากอำเภอแม่ทะ และข้าวแตนจากอำเภอเกาะคา มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีรูปแบบการบริโภคที่หลากหลายมากขึ้น โดยเริ่มจากการสืบค้นข้อมูล และจัดทำข้อเสนอโครงการวิจัย นำเสนอแผนการทดลองหน้าชั้นเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักศึกษากลุ่มอื่นๆ และรับฟังคำแนะนำจากอาจารย์ผู้สอนเพื่อปรับปรุงแก้ไขแผนการทดลอง สอง นักศึกษาแต่ละกลุ่มปฏิบัติการทดลองตามแผนการทดลองที่วางไว้ในชั่วโมงเรียนสาม นักศึกษาแต่ละกลุ่มสรุปผลการทดลอง และนำเสนอผลการทดลองหน้าชั้นเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักศึกษากลุ่มอื่นๆ และรับฟังคำแนะนำจากอาจารย์ผู้สอน สำหรับผลิตภัณฑ์ที่นักศึกษาเลือกประกอบด้วยนักศึกษากลุ่มที่หนึ่งพัฒนาน้ำผักจากกลุ่มโอท็อปน้ำผักในอำเภอแจ้ห่มเป็นผงโรยข้าวน้ำพริกน้ำผักโดยมีแนวคิดจากผงโรยข้าวญี่ปุ่นโดยมีส่วนประกอบหลักได้แก่น้ำพริกน้ำผักผงงาดำงาขาวแคบหมูป่นปลาป่นและสาหร่ายน้ำจืดอบแห้งป่นโดยนักศึกษาเปรียบเทียบสัดส่วนของส่วนประกอบหลักซึ่งการผลิตน้ำพริกน้ำผักผงนั้นมีส่วนผสมประกอบด้วยน้ำผักพริกแห้งกระเทียมเกลือป่นเม็ดผักชีและผงชูรสวิธีการผลิตน้ำพริกน้ำผักผงนั้นเริ่มต้นจากนำน้ำผักไปอบในตู้อบที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนานหนึ่งร้อยห้าสิบนาที นำพริกแห้งกระเทียมที่ปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆและเม็ดผักชีใส่ถาดแล้วนำไปอบแห้งในตู้อบความร้อนที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนานหกสิบนาทีเสร็จแล้วนำส่วนผสมทั้งหมดออกมาปั่นให้เป็นผงละเอียดแล้วนำไปอบต่ออีกห้านาทีแล้วนำมาบดให้ละเอียดอีกครั้งพร้อมกับใส่เกลือและผงชูรสที่เตรียมไว้ตามสูตร จากนั้นนำมาผสมกับงาคั่วสาหร่ายน้ำจืดอบแห้งแคบหมูแคบหมูป่นปลาป่นตามสูตรที่ต้องการศึกษาได้เป็นผงโรยข้าวน้ำพริกน้ำผัก นักศึกษากลุ่มที่สองพัฒนาผลิตภัณฑ์จากปลาร้าของผู้ผลิตในอำเภอแม่ทะเป็นผลิตภัณฑ์ปลาร้าผงทรงเครื่องสมุนไพรโดยนักศึกษาเปรียบเทียบสัดส่วนของสัดส่วนสมุนไพรที่ใช้ในสูตรการผลิตโดยการผลิตผลิตภัณฑ์ปลาร้าผงเริ่มจากเตรียมปลาร้าที่ผ่านการหมักนาน หกถึงสิบสอง เดือนนำไปผ่านวิธีการระเหยน้ำออกโดยนำปลาร้าลงเคี่ยวในกระทะทองเหลืองใช้ไฟที่ระดับอ่อนเป็นเวลา สามสิบ นาทีเพื่อทำให้ปลาร้าแห้งเมื่อเคี่ยวเสร็จแล้วนำมาเกลี่ยเป็นแผ่นบางๆอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสเป็นเวลา สอง ชั่วโมง สามสิบ นาทีหลังจากที่ทำการอบเสร็จแล้วจะนำไปบดและปั่นให้เป็นผงละเอียดจากนั้นทำการเตรียมสมุนไพรที่ล้างทำความสะอาดคือตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด กระเทียม หอมแดง พร้อมกับพริกชี้ฟ้าแห้ง นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปอบให้แห้งที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากที่อบเสร็จแล้วนำสมุนไพรที่อบแห้งแล้วไปปั่นให้เป็นผงละเอียดแล้วนำลงผสมกับปลาร้าผงตามสูตรแล้วอบอีกครั้งที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสเป็นเวลา สิบห้า นาทีได้เป็นผลิตภัณฑ์ปลาร้าผงทรงเครื่องสมุนไพร และนักศึกษากลุ่มที่สามพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวแตนจากผู้ผลิตในอำเภอเกาะคามาเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวแตนแฟนตาซีเคลือบช็อกโกแลตเพื่อศึกษาสูตรช็อกโกแลตที่แตกต่างกันสำหรับส่วนผสมแผ่นข้าวแตนประกอบด้วยข้าวสารเหนียวพันกอขอหกน้ำแตงโมเกลือป่นและน้ำอ้อยวิธีการผลิตเริ่มต้นจากแช่ข้าวเหนียวกอขอหกทิ้งไว้ หกถึงแปด ชั่วโมงแล้วนำข้าวเหนียวไปนึ่งจนสุกใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีหลังจากนึ่งข้าวเหนียวสุกแล้วให้นำข้าวเหนียวขณะที่ยังร้อนอยู่มาผสมกับผงน้ำอ้อยน้ำแตงโม น้ำตาล และเกลือคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำใส่ลงในพิมพ์รูปดาว รูปหัวใจ รูปการ์ตูน และรูปดอกไม้ โดยใช้มือกดให้เต็มพิมพ์ แล้วใส่ไว้บนถาดหรือบนแผง แล้วนำไปตากแดดให้แห้ง หรือหากไม่มีแดดจะนำไปอบก็ได้ โดยจะอบที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมง หลังจากตากแดดหรืออบเรียบร้อยแล้ว จะนำไปทอดด้วยน้ำมันปาล์มที่อุณหภูมิ สองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส ในขณะที่ทอดข้าวจะขึ้นฟู เมื่อทอดเสร็จแล้วจะนำข้าวแตนมาเคลือบด้วยช็อกโกแลตสูตรต่างๆ พร้อมแต่งหน้าให้มีสีสันน่ารับประทาน ได้เป็นผลิตภัณฑ์ข้าวแตนแฟนตาซีเคลือบช็อกโกแลต
ครับสำหรับในกระบวนการเรียนการสอนในรายวิชานี้นะครับได้เน้นให้ผู้เรียนเลือกที่จะศึกษาหาความรู้แล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูล ตลอดจนการวางแผนในระดับ การทำงานด้วยตนเองนะครับก็คือจากกระบวนการเรียนการสอนนี้นะครับได้ส่งผลให้พวกเรามีการพัฒนาทักษะและก็กระบวนการต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพัฒนาทางด้านทักษะการคิดการวิเคราะห์และ ทำให้พวกเราสามารถแก้ไขปัญหาในการทำงานระดับกลุ่มได้ครับ
ครับสำหรับความประทับใจของผมที่มีต่อการเรียนรู้ในรายวิชาการแปรรูปอาหารสองนะครับทำให้ผมได้ฝึกการคิดวิเคราะห์ในขั้นตอนกระบวนการแปรรูปอาหารนะครับโดยมีอาจารย์ผู้สอนให้คำปรึกษา มีการเรียนรู้แบบบูรณาการนะครับโดยมีการนำนักศึกษาไปศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่จริง ซึ่งเราสามารถเก็บเกี่ยวความรู้ตรงนั้นนะครับไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนได้ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็อยากให้อาจารย์นะคะจัดการเรียนการสอนแบบนี้ขึ้นมาอีกเพื่อเป็นแนวทางให้กับน้องๆรุ่นต่อไปที่จะเป็นแนวทางในการทำวิจัยค่ะ